สวัสดีครับอยู่ผมพีทเพชรยนต์เช่นเคยในช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับถ้าพูดถึงเรื่องรถกระบะนะครับ ไม่อาจที่จะไม่พูดถึงได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับเป็นรถกระบะ และก็เป็นยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมชมชอบมากนะครับมีการใช้กันอย่างแพร่หลายในบ้านเรานะครับถือว่าอาจจะเป็นเจ้าตลาดเลยก็ว่าได้ นะอย่างคันนี้ครับที่ผมจะนำมาเสนอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ Toyota ผลิตออกมาแล้วได้รับความนิยมมากนะครับก็เป็น Toyota Hilux Revo นะครับโฉมปี สองพันสิบแปด นะอย่างคันนี้ เป็นรุ่น สองจุดสี่ จี นะครับเป็นรุ่น สองจุดสี่ จี ปี สองพันสิบแปด ไม่ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเอง วันนี้นะครับผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับไปชมว่าเขามีความสวยความงามยังไงนะครับน่าใช้แค่ไหน ทำไมคนหลายๆคนต้องเลือก Revo นะ อ่ะลืมบอกนะครับคันนี้นะ วันนี้นะครับ ทางเพชรยนต์ของเราเสนอขายในราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทถ้วน นะเดี๋ยวไปดูกันครับว่า เขาน่าใช้แค่ไหนสวยงามยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับอันดับแรกเรามาเริ่มกันจากทางด้านหน้าเลยนะครับสำหรับ Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะ ในเรื่องของออปชั่นเขาเป็น สองจุดสี่ จี นะก็ถือว่าเป็นตัวท็อป นะครับออปชั่นต่างๆก็จะแตกต่างออกมา รูปร่างด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นย่อยลงมานะครับไฟตัดหมอกก็จะไม่มีนะครับแล้วก็แตกต่างกันในเรื่องของกระจังหน้า นะ เขาจะเป็นโครเมียมตัดดำเงานะรุ่นนี้ คันนี้นะครับ ได้ล้อแม็ก ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับยางปี สองพันยี่สิบ แม็กใหม่ยางใหม่ นะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า ใครได้ไปก็หล่อ ออกไปได้เลยนะครับขับหล่อไปได้เลยอย่างเดียวไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะครับนะ ฟิล์มนะครับติดตั้งมาให้รอบคันบานหน้าเต็มนะ หกสิบ สี่สิบ กำลังสวยนะครับ เนี่ย วัยรุ่น นะกำลังสวยเลย ในเรื่องของกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้สีรมดำสวยงามนะแบบ Hilux นะครับ ภายใต้สัญลักษณ์ Hilux นะครับ ถูกผลิตออกมาก็ หลายๆรุ่นนะครับแล้วก็รีโวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับรวม ก็ประมาณห้าสิบกว่าปีมาแล้วนะครับสำหรับ Hilux นะคันนี้ก็มีกันสาดมาให้ ติดตั้งมาให้นะกันสาดข้างมาให้ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมพร้อมเบ้ารองกันรอยเป็นโครเมียมนะสวยงาม มาดูในส่วนของด้านในครับ ด้านในนะครับก็จะมีเป็นโทนสีดำ นะโทนสีดำนะครับ โทนสีดำคาดเงินเมทัลลิก โทนสีดำคาดเงินเมทัลลิกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ มีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะ มือเปิดประตูด้านในก็เป็นโครเมียมนะ ไล่มาถึงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับปรับระดับได้ รวมไปถึงสวิตช์ไฟนะครับรุ่นนี้ก็จะได้ในเรื่องของไฟออโต้นะครับเปิดปิดไฟหน้าออโต้นะครับก็เป็นไฟ เป็นรุ่นจุด G นะก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ การปัดน้ำฝนนะครับ ก็แบบ ปรับหน่วงสามจังหวะนะในเรื่องของเครื่องเสียงก็เป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ็ม นะ มีช่อง ยู เอส บี มาให้นะ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้ แอร์ก็เป็น แอร์ Auto นะครับคันนี้ แอร์ Auto นะครับ มี power outlet มาสองช่องนะครับแล้วก็พื้นที่เก็บ สิ่งของเล็กๆน้อยๆนะก็มีให้โหมดการขับขี่มีสองโหมดเกียร์ manual ห้า speed นะครับ เกียร์ manual ห้า speed ก็เป็นรถบรรทุกนะครับบรรทุกส่วนบุคคลนะ ที่บังแดดนะมีกระจกมาให้ นะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะ ฝั่งเดียว นะครับ มี กุญแจปิดการทำงานของ เอ แบ นะครับ ปิดการทำงานของถุงลมก็ หมายความว่าเด็กนั่งได้นะครับแต่ คาร์ซีทอะนั่งได้ด้านหน้าได้แต่ก็ต้องมาปิดนะครับปิด สวิตช์การทำงานของถุงลมด้านหน้าด้วย นะ เครื่องเสียง นะครับ ลำโพงติดตั้งมาให้หกตำแหน่งนะรวม tweeter นะครับด้านหน้า ก็ถือว่า entertain ได้นะ คันนี้ เขาเป็น smart cab นะ เบาะผ้าคุณภาพสูงสีดำ นะครับ เดินด้ายขาว ฝั่งคนขับปรับสูงต่ำได้ ด้านหลังเป็นหนังนะครับเบาะรองแคปด้านหลังเป็นหนัง คันนี้สภาพภายใน สวยงามนะครับ ดูดีดูสวยงามมาก เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังเขา นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี นะครับมือเปิดฝาท้ายเป็นโครเมียมขนาดใหญ่สวยงามพร้อมกันชน โครเมียม ดูดีดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับสัญลักษณ์ Hilux G นะเป็นรีโว ไฟเบรก ไฟท้ายก็เป็นแบบหลอดไส้ เมทเนนง่ายประหยัดนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ดูดีดูสวยอยู่ นะสภาพเดิมๆคันนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยครับตกแต่งล้อแม็กมาให้เท่านั้นนะ ดูนะครับนะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับด้านข้างนะคานหน้า สัญลักษณ์ต่างๆยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ มาร์กน็อต รอยมาร์กน็อตมาร์กสีต่างๆยังอยู่ครบนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับคันนี้ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน นะ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะ สองจุดสี่ นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า ถือว่าเพียงพอนะครับตอบโจทย์ได้เลยสำหรับอัตรา การสิ้นเปลืองก็ถือว่า ประหยัดนะ สิบสี่ สิบห้า โลลิตร ใช้งาน จริงก็ตอบโจทย์ได้ สวยงามครับคันนี้ ครับจากที่ดูรีวิวกันไปเบื้องต้นนะครับภายนอกภายในคันนี้ผมให้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับสำหรับความสวยความงามนะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ สองจุดสี่ จี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตอบโจทย์ได้แน่นอนครับสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ว่าท่านจะ ขับหล่อขับเท่หรือขับบรรทุกใช้งานคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันครับสำหรับวันนี้เป็น Toyota Hilux Revo คันนี้สีขาวนะถ้าหากสนใจในเรื่องการออกรถนะครับหรือว่า ติดขัดอะไรโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ